เส้นทางการยกระดับจิตวิญญาณ การหลอมรวมตัวตนสู่จักรวาลและการตื่นรู้ที่ลึกซึ้ง เพื่อนเพื่อนที่รัก หลังจากภารกิจจิตวิญญาณสมบูรณ์แล้ว แน่นอนว่า lightworker ผู้ทำงานแสง ย่อมกลับไปยังดาวต้นกำเนิด หรือมีโอกาสเลื่อนมิติ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพัฒนา ยกระดับจิตวิญญาณและประสบการณ์ที่ได้รับจากการดำเนินชีวิต การยกระดับจิตวิญญาณและการขยายจิตสำนึกเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ถึงตัวตนในระดับลึกเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างจิตใจจิตวิญญาณ และจักรวาลรวมถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตที่ช่วยพัฒนา ความตระหนักรู้ของเราในทุกมิติ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาภายในซึ่งเกิดจากการตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิตการปล่อยวางความยึดติด และการค้นหาความเชื่อมโยงกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ เช่นพลังแห่งความรักความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ หรือจิตสำนึกรวมกระบวนการนี้มีเป้าหมาย เพื่อพัฒนาตัวตน ให้สมบูรณ์และเข้าถึงศักยภาพที่แท้จริง สำหรับ lightworker ผู้ที่ผ่านการยกระดับจิตวิญญาณ และขยายจิตสำนึกมาแล้ว และต้องการจะไปต่อ เมื่อเธอได้ยกระดับจิตวิญญาณ และขยายจิตสำนึกจากประสบการณ์ชีวิตและได้เดินทาง ผ่านการตื่นรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างตัวเองกับจักรวาล และเริ่มเห็นความหมายอันลึกซึ้งของชีวิต แต่ที่รักทั้งหลายเส้นทางของการพัฒนาไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่นั้น เพราะการยกระดับในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นต้องอาศัยการเดินทางภายในที่ละเอียดอ่อน การเสียสละอัตตาและการหลอมรวม จิตวิญญาณเข้ากับชีวิตในทุกมิติ แนวทางสำหรับการยกระดับจิตวิญญาณในระดับลึก เมื่อเธอเข้าสู่ความนิ่งสงบและการหลอมรวมกับความว่าง Stillness and Integration into the Void ระดับลึกของจิตวิญญาณต้องการการปล่อยวางตัวตนที่ยังคงยึดติดกับบทบาทหรืออัตตาทางสังคมการทำสมาธิในเชิงลึก ที่เน้นการจดจ่อกับความว่างเปล่า void และความเป็นหนึ่งเดียว ในจักรวาล จะช่วยหลอมรวมจิตสำนึกเข้ากับพลังงานบริสุทธิ์ที่รักความว่างไม่ได้หมายถึงการไม่มีอะไร แต่คือพื้นที่ที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ ผู้ทำงานแสง ต้องสลายอัตตาที่ซ่อนเร้น แม้ lightworker ผู้ที่ผ่านการยกระดับจิตวิญญาณจะปล่อยวางอัตตาได้ในระดับหนึ่ง แต่อัตตาในระดับลึกยังคงอยู่ในรูปของความรู้สึกเป็นผู้รู้ หรือความภาคภูมิใจในความตื่นรู้ระดับนี้ต้องอาศัยการสำรวจความรู้สึกที่ลึกซึ้งขึ้น และเฝ้าสังเกตว่าเรายังยึดมั่นในอะไร ที่เป็นเครื่องยืนยันตัวตนอยู่หรือไม่ วิธีหนึ่งคือการมองเห็นตัวเอง ในแสงแห่งความจริงว่า ฉันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดว่าฉันเป็นเพื่อนเพื่อนที่รักการเปิดใจสู่ความทุกข์และ ความรักในมิติที่ลึกซึ้ง เมื่อเธอขยายจิตสำนึกมากขึ้น เธอจะพบว่าความทุกข์ของผู้อื่น และจักรวาลไม่ใช่สิ่งที่แยกจากตัวคุณความรักในระดับลึกไม่ใช่เพียงความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่คือการเข้าใจและยอมรับ ทั้งความงดงามและความเจ็บปวดในฐานะส่วนหนึ่งของความสมบูรณ์ ฝึกการให้อภัยในระดับจิตวิญญาณ ที่ลึกที่สุดคือการปล่อยวางความเกลียดชัง หรือการตัดสินผู้อื่นในทุกระดับด้วยการเข้าถึงความจริงที่ลึกซึ้งกว่าเดิม การยกระดับในระดับนี้เกี่ยวข้องกับการตระหนักว่าความจริงที่เธอเข้าใจ ยังคงเป็นบางส่วนของความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าการขยายจิตสำนึกในระดับนี้ เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อกับจิตสำนึกรวม หรือพลังที่สูงกว่าเช่นการทำสมาธิภาวนา เพื่อเปิดรับคำตอบจากจักรวาล อีกสิ่งหนึ่งในการยกระดับจิตวิญญาณ คือการหลอมรวมจิตวิญญาณ กับการกระทำเมื่อเธอยกระดับในระดับที่ลึกขึ้น การตื่นรู้นั้นต้องสะท้อนอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างสมบูรณ์เธอ จะพบว่าความรักความเมตตา และความสงบสุขที่บ่มเพาะภายในเริ่มแสดงออกมาในรูปของการกระทำเช่นการช่วยเหลือผู้อื่นการดำเนินชีวิตด้วยความเรียบง่าย หรือการสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบตัว ยังมีเครื่องมือสำหรับการยกระดับจิตวิญญาณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากการทำสมาธิแบบไร้รูปแบบให้ฝึกเข้าสู่ความนิ่ง โดยไม่มีจุดโฟกัสสมาธิประเภทนี้ช่วยขยายจิตสำนึกเข้าสู่สภาวะแห่งหนึ่งเดียว ใช้ชีวิตกับการทำงานกับพลังงาน หรือการเคลื่อนพลังงานชีวิตผ่านโยคะ หรือการทำสมาธิ สามารถช่วยขจัดพลังงานที่ติดขัด และเปิดช่องทางการเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลพลังงานในระดับนี้มักเกี่ยวข้องกับจักรที่สูงกว่าเช่นจักรที่หกและจักรที่เจ็ดฝึกภาวะไม่ยึดติด ไม่เพียงแค่ปล่อยวางสิ่งภายนอก แต่ยังรวมถึงการไม่ยึดติดกับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ เช่นความรู้สึกสุขสงบ หรือความตื่นรู้เพราะสิ่งเหล่านี้อาจกลายเป็นพันธนาการใหม่ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการยกระดับในระดับที่ลึกขึ้นจิตวิญญาณ จะเข้าถึงสภาวะแห่งการเป็นหนึ่งเดียว วันเนส จะรู้สึกว่าตัวตนของเธอไม่แยกจากจักรวาลแต่เป็นส่วนหนึ่งของมันอย่างสมบูรณ์ และจะเริ่มเข้าใจความจริงที่ซับซ้อนของชีวิต โดยไม่ต้องใช้ตันกการรู้สึกถึงคำตอบหรือการเห็นภาพรวมของสิ่งต่างง และเข้าใจถึงความรักที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความสัมพันธ์หรือผลตอบแทน แต่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่หล่อเลี้ยงทุกสิ่ง และหลอมรวมทุกประสบการณ์เธอจะไม่มองว่าความทุกข์หรือความสุขเป็น สิ่งตรงข้าม แต่เป็นส่วนหนึ่งของความสมดุลในชีวิต และเข้าสู่การเป็นแสงนำทางให้ผู้อื่น Becoming a Beacon of Light การยกระดับจิตวิญญาณของเธอ ในระดับลึก จะเริ่มส่งพลังงานที่ช่วยยกระดับคนรอบตัวโดยธรรมชาติ